สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง RMK Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผลปีศาจสายพันธุ์สัตว์ในตำนานนะครับ หรือสัตว์มายาครับผม ครับ ในเรื่องวันพีชนะครับอ่าก็มีผลปีศาจ สัตว์มายาออกมาให้พวกเรารู้จักกัน ไม่มากนะครับ มีแค่หกผลนะครับที่ผมนับได้นะฮะ ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องนี้ครับ แล้วทุกคนไปชมกันเลยนะครับ
ครับสำหรับผลปีศาจผลที่หนึ่งคือผล โทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์ ผู้ถือครองคือ หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาโก้ครับ ผลปีศาจผลนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกในสงครามมารินฟอร์ด เป็นสงครามครั้งใหญ่ที่กองทัพเรือร่วมมือกับเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อโค่นล้มกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ครับสำหรับพลังขั้นพื้นฐานของผลปีศาจผลนี้ก็จะเหมือนกับผลปีศาจสายโซออนทั่วไปนะครับ คือสามารถกลายร่างได้สามร่าง หนึ่ง ร่างมนุษย์ สอง ร่างสัตว์ สาม ร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ และผลปีศาจสายโซออนผลนี้ยังมีพลังพิเศษคือ สามารถรักษาตัวเองได้ โดยผู้ใช้พลังผลปีศาจผลนี้ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บ จะสามารถรักษาบาดแผลของตัวเองให้หายได้อย่างรวดเร็ว เช่นตอนที่มาโก้ รับท่า ลำแสงของคิซารุ ในสงครามมารินฟอร์ดนะครับ ครับสำหรับสเกลพลังต่อไปก็เพิ่งเปิดเผยได้ไม่นานมานี้ก่อนเข้าภาควาโนะนะครับคือพลังนี้ก็ยังสามารถใช้รักษาให้ผู้อื่นได้อีกด้วย เหมือนใน ตอนที่มาโก้รักษาให้กับสัตว์เลี้ยงของเด็กในหมู่บ้านของหนวดขาวนะครับ ครับสำหรับสเกลพลังของผลปีศาจผลนี้ก็จะมีประมาณนี้
สอง ผลปีศาจฮิโตะฮิโตะ โมเดลพระพุทธรูป มีผู้ถือครองคืออดีตจอมพลเรือแห่งกองทัพเรือเซนโงคุ สำหรับพลังของผลปีศาจฮิโตะฮิโตะคือ สามารถกลายร่างได้ จากที่ผมสังเกตเห็นได้แค่สองร่างนะครับ คือ ร่างมนุษย์และร่างพระพุทธรูป ยังไม่รู้ว่าร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งพระพุทธรูปเป็นแบบไหน เพราะว่าพระพุทธรูปก็มี รูปร่างแบบเดียวกันกับมนุษย์ อ่านะครับ ครับ สำหรับพลังพิเศษของผลปีศาจผลนี้คือ สามารถสร้างแรงอัดกระแทกที่ฝ่ามือได้ สามารถนำแรงกระแทกที่สร้างโจมตีศัตรู ได้เช่นเดียวกับตอนใช้ โจมตีใส่หนวดดำ หรือมาเชลดีทีสในสงครามมารินฟอร์ด ครับสำหรับพลังนี้ที่ปรากฏขึ้นก็อย่างที่พูดไปครับคือ ปรากฏขึ้นในสงครามมารินฟอร์ดเป็นครั้งแรก ก็สเกลพลังนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีมากแค่ไหนจากที่เห็นก็เห็นแค่ การกลายร่างเป็นพระพุทธองค์แล้วใช้หมัดต่อยโดยตรงและการแทรก การสร้างแรงอัดกระแทก ใช้โจมตีศัตรูเพียงแค่นี้ครับ สาม ผลอินุอินุโมเดลจิ้งจอกเก้าหาง มีผู้ถือครองคือแคทริน่าเดวอน ครับสำหรับแคทริน่าเดวอนปรากฏตัวครั้งแรกในสงครามมารินฟอร์ดโดยการช่วยเหลือจากหนวดดำให้ออกมาจากคุกนรกอิมเพลดาว ครับสำหรับสเกลพลังของผลปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง คือมี พลังพื้นฐานของผลปีศาจสายโซออนทั่วไปคือสามารถกลายร่างได้สามร่าง ร่างมนุษย์ ร่างสัตว์ ร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ ส่วนพลังพิเศษของผลปีศาจจิ้งจอกเก้าหางคือสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้โดย สามารถเลียนแบบได้ทั้งชุดเสื้อผ้า ใบหน้าทุกส่วนในร่างกายสามารถลอกเลียนแบบได้หมดครับ ดังเช่นตอนที่แคทริน่าเดวอนใช้ความสามารถนี้ตอนที่เก็กโคโมเดียบุกไปที่ฐานทัพของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ โดยจะไปช่วยอัปซารอนออกมา แต่แคทริน่าเดวอนแปลงร่างเป็นอัปซารอนเพื่อหลอกให้เก็กโคโมเดียหลงเชื่อ ครับสำหรับสเกลพลังของผลปีศาจผลนี้ก็จะมีประมาณนี้ สี่ ผลเฮบิเฮบิ โมเดลยามาตาโนะงูแปดหัว ครับสำหรับผลปีศาจผลนี้เป็น ผลปีศาจที่มี โชกุนโอโรจิของประเทศวาโนะ เป็นผู้ครอบครอง ครับสำหรับพลังของผลปีศาจผลนี้ก็ จะ เป็นเหมือนผลปีศาจสายโซออนปกติธรรมดาทั่วไปครับสามารถแปลงร่างได้สามร่างคือร่างมนุษย์ร่างสัตว์ร่างครึ่งมนุษย์ร่างครึ่งสัตว์ ส่วนพลังพิเศษของผลปีศาจผลนี้ยังไม่แน่ชัดฮะแต่ จากที่รู้ๆคือ อ่า โอโรจิ หาก แปลงร่างกลายร่างเป็นงูแปดหัวแล้ว หากคิดจะสังหารโอโรจิคือจะต้องฟันให้โดนหัวที่แท้จริงของโอโรจิ หากฟันไม่โดนโอโรจิก็จะไม่ตายครับผมหรือจะไม่เสียชีวิตเอง ส่วนพลังพิเศษนี่ผมก็ไม่รู้ว่านี่เป็นพลังพิเศษหรือไม่ก็ ยังไม่มีพลังอะไรเปิดเผยมามากมายสำหรับผลปีศาจผลนี้ครับ ก็สำหรับพลังผลปีศาจผลนี้ที่ปรากฏขึ้นมาครั้งแรกก็ ที่ประเทศวาโนะนะครับ ในภาควาโนะนะครับ ครับสำหรับผลปีศาจผลนี้ก็มีข้อมูลไม่มากครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ ผลที่ห้านะครับ ผลปีศาจ ฮุโอฮุโอ โมเดลปลานะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าเป็นผลฮุโอฮุโอเป็นโมเดลปลาแต่ทำไม ผู้ถือครองถึงกลายร่างเป็นมังกรได้ก็ มีหลายคลิปที่อธิบายเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับครับสำหรับผู้ถือครองผลปีศาจผลนี้ก็คือไคโด ครับผม ไคโดแห่งร้อยอสูรหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะครับ ครับสำหรับพลังของผลปีศาจผลนี้ก็มีพลังพื้นฐานของผลปีศาจสายโซออนปกตินะครับ คือสามารถกลายร่างได้สามร่าง ร่างมนุษย์ร่างสัตว์ร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์นะครับ สำหรับพลังพิเศษของผลปีศาจผลนี้ก็เหมือนจะเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะคือ สามารถสร้างเมฆครับ ใช้ยกเกาะหรือ ยกตัวเองให้ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ครับผมก็ตอนที่ไคโดลอยบนท้องฟ้าก็เป็นเพราะการสร้างเมฆเพลิงในการทำให้ตัวเองลอยขึ้นท้องฟ้านะครับ ไม่ใช่มังกรสามารถลอยได้นะฮะ ก็อีกอย่างก็ใช้เมฆเพลิง สร้างเมฆเพลิงนี้ ยกเกาะโอนิกาชิมะ ขึ้นบนฟ้าตามเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้นะ ครับ และพลังอีกอย่างก็คือสามารถพ่นไฟได้อีกด้วยนะครับ ครับสามารถปล่อยพลังเพลิงออกจากปากเป็นการโจมตีใส่ศัตรู ครับผม ส่วนพลังส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ พลัง ของผลปีศาจหัวหัวก็จะมี ประมาณนี้ครับ สำหรับผลที่หกผลสุดท้ายนะครับ คือผล อินุอินุโมเดลโอกุจิโนะมาคามินะครับ มีผู้ถือครองคือยามาโตะผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นลูกชายของไคโดนะครับที่จริงจากที่ผมดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นลูกชายนะครับ น่าจะเป็นลูกสาวมากกว่า ครับ ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในภาควาโนะนะฮะ ตอนที่เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็ ตอนใกล้จะเริ่มสงครามแล้วล่ะครับ ครับสำหรับพลังผลปีศาจผลนี้ก็จะมีพลังขั้นพื้นฐานของผลปีศาจสายโซออนตามปกตินะครับ คือสามารถกลายร่างได้สามร่างครับ คือร่างมนุษย์ร่างสัตว์และร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ ส่วนพลังพิเศษของผลปีศาจผลนี้ก็ ยังไม่มีใครรู้นะครับ เพราะยังไม่มีการเปิดเผยขึ้นมาครับ ยังไม่เห็นยามาโตะใช้พลังพิเศษของผลปีศาจผลนี้นะครับ ก็มีแค่เห็นแปลงร่างเป็นร่างสัตว์ร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์แค่นี้นะครับ ยังไม่เห็นการใช้พลังพิเศษอะไรของผลปีศาจผลนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าพลังผลปีศาจผลนี้จะเป็น แบบไหน ออกมารูปแบบไหนก็ น่าติดตามครับผมว่าพลังผลปีศาจผลนี้เนี่ย จะสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากการแปลงร่างกายร่างได้สามร่างแล้วครับผม ครับพลังหลักๆของผลปีศาจผลนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ เพราะข้อมูลยังเปิดเผยมายังไม่มากพอนะครับผมครับ
ครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ